ครับ นี่เรามาเปลี่ยน ซีลราวลิ้นเล็กนะครับ แล้วก็ ซีลข้อเหวี่ยงหน้า นะครับ ครับเครื่องมือเราก็มีประมาณนี้นะครับ ใช้ ครีมนะครับกุญแจเลื่อนนะครับล็อกไว้ ล็อกตรงนี้ไว้นะครับ นี่เป็นประมาณเบอร์ยี่สิบ ห้าเบอร์ยี่สิบหกไม่ยี่สิบหกไม่แน่ใจแต่ใช้ประแจเลื่อน เหมาะกว่านะครับ ล็อกเข้าไป ล็อกไว้ แล้วก็นี่เบอร์สิบเจ็ดนะครับ ความยาวเรา เราขันฟืบออกมา ครับ คลายตรงนี้ออกมา ครับแต่ต้องตั้ง mark ให้ตรงก่อนครับ mark ตรงนี้ mark ตัวล่างนะครับ mark ตัวล่างแล้วก็ mark ผู้เล่หน้านะครับให้ตรง ให้ตรง mark นะครับ แล้วก็ ถอดออกเลยนะครับ ถอดออก พอคลายน็อตนี้เสร็จนะครับ แล้วก็มาถอด ตัว สายพาน timing ออก ถอดตัวนี้ออก นะครับแล้วก็ถอดตัวจานข้างล่างนะครับ มีน็อตอยู่สี่ตัว ห้าตัวหกตัวนะครับ เบอร์สิบสอง ครับ ตามต่อไปครับผมรอชมครับ ครับต่อมาก็ถอด ไอ้เหล็กครอบนี้ครับเหล็กครอบนี้ออก เพราะซีลมันอยู่ข้างในนี้ ครับซีลอยู่ข้างในนี้ถอดนี่ออกก่อน ครับ นี่นะครับพอถอดไอ้เหล็กนี้ออกมานะครับเหล็กครอบตรงนี้ ก็จะเห็นเป็นซีลตรงนี้นะครับ ซีลตรงนี้ ครับคราบน้ำมัน เยิ้มเลยครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวนี้ออกมานะครับ ครับโดยใช้ตะปูเกลียวนะครับ เจาะเข้าไป แล้วก็ดึงออกมาตะปูเกลียวนะครับ ไปตรงนี้ดึงออกมา หรือจะงัดก็ได้นะครับแล้วแต่คนถนัดนะครับ ครับผม ถึงเราล้างเสร็จใช่ไหมครับทำความสะอาดหมดแล้ว แล้วก็มาเอาซีลออก ผมใช้ ไขควงแบนนะครับ ความแบนเล็กๆนะครับ เล็กๆครับ แค่นี้ จิ้มเข้าไป ซีลอย่างนี้ใช่ไหมครับซีลมันอยู่แบบนี้แล้วก็จิ้มเข้าไปปึ๊บ แล้วก็งัดออกมาเลยครับ ง่ายๆครับ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ ออกมา ซีลมัน แข็งหมดสภาพครับ เดี๋ยวมาดูตอนใส่กันนะครับว่า ยังไงนะครับ เดี๋ยวมาชมกันต่อครับ การใส่ซีล ครับ ขั้นตอนการใส่นะครับ แล้วก็เอา น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่อง แตะเข้าไปที่ขอบซีลนี่ สักนิดหน่อยนะครับ ให้มัน เข้าง่ายๆ นะครับ ให้มันเข้าง่ายๆลื่นๆนะครับ แล้วก็มาทาตรง นี้สักนิดนึงนะครับ ทาตรงนี้สักนิดนึง ให้มัน ซีลเข้าง่ายๆนะครับ ลื่นๆ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ประกอบเข้าเหมือนเดิม นะครับผม ครับติดตามคลิปต่อไปครับ